สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะวันนี้น้องแฟรี่นะคะมาช่วยเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะนี่เราฝาแฝดกันหรือเปล่าคะทำไมเราเหมือนกันขนาดนี้คะน้องแฟรี่
แต่ผิวไม่ใช่อะพี่
จริงๆ
ไม่คือดูทรงผมและดูสีชุดสิคือดูเผินๆนี่แบบว่าคล้ายกันมาก
แวะคล้ายกันโอ
เหมือนพี่น้องกันนะคะวัน้นี้น้องแฟรี่มาแทนพี่ไก่
พี่ไก่
นะคะพี่ไก่ไปปฏิบัติภารกิจค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
เริ่มต้นรายการวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่ต่างประเทศเลยนะคะไปที่สหราชอาณาจักรตอนนี้คุณผู้ชมค่ะสาวๆทั่วสหราชอาณาจักรเขากำลังฮิตทำกิจกรรมหนึ่งนะคะนั่นก็คือทาปากให้สีสดใสแล้วก็ป้ายลิปสติกให้เลอะปากของตัวเองจากนั้นถ่ายเซลฟี่แล้วก็อัพ Instagram เขาทำกันเพื่ออะไรทำกันเพื่อช่วยร่วมรณรงค์นะคะโครงการดีๆนะคะโครงการรณรงค์เกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกของ Jo Cervical Cancer Trust ค่ะกิจกรรมนี้จัดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อช่วยนะคะรณรงค์แล้วก็เรียกร้องให้สาวๆทั้งหลายเนี่ยหันมาสนใจนะคะในเรื่องการรักษาสุขภาพตัวเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกจากการวิจัยนะคะพบว่าผู้หญิงอายุ 25 ถึง 29 ปีในสหราชอาณาจักรมี1 ใน 3 เท่านั้นที่สนใจไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำนอกนั้นไม่สนใจเลยและที่สำคัญเนี่ยนะคะในสหราชอาณาจักรมีผู้หญิงที่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกเยอะมากดังนั้นเนี่ยทางองค์กรการกุศล Jo Cervical Cancer Trust นะคะเขาก็เลยลุกขึ้นมาจัดโครงการรณรงค์ดีๆแบบนี้ซึ่งก็ได้รับความสนใจมากมายคล้ายๆกับIce Bucket Challenge นั่นแหละ
โอ
ก็รณรงค์ต่อกันตอนนี้ก็เป็นโครงการที่มีคนให้ความสนใจมากมายทั่วสหราชอาณาจักรเลยนี่ต้องทาปากแล้วก็ป้ายให้เลอะแบบนี้
้ แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามาในไทยใช่ไหม
นะคะ
น่าจะเนาะ
อ๋อ
เนาะ
ผมว่าน่าจะ
โอ้คนไทยแป๊บเดียว
อ่ะไหนลองสิ
แป๊บเดียว
อันนี้น้ำหมากอะ
มาไหนลองสิ
ไม่เลย
แหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ลิปสติกมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยเนาะยุติความรุนแรงก็ใช่ไหมเอาลิปสติกมาป้ายหน้านะคะแต่ถ้าเห็นปากปุ๊บ
ใช่ นะ
มะเร็งปากมดลูก
ใช่
เออ
ค่ะน่าเข้าใจ
นะคะ
ดีเนาะ
คิด
พาไปหาผู้หญิงหนึ่งคนดีกว่าค่ะเคยเป็นอาชีพที่บูมใฝ่ฝันตอนเด็กๆนั่นก็คือนักดับเพลิงหรือว่านักผจญเพลิงนั่นเองนะคะแต่เธอคนนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยคิดไหมคะว่าโอ้โหผู้หญิงจะมาทำงานแบบนี้
ไม่น่าไหวเนาะ
แล้วก็ต้องแบบที่แบบหนักๆอะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคุณสิรินยาศรีสกุลค่ะอายุ34
ค่ะ
ปีนะคะคือจริงๆแล้วเป็นคนไทยค่ะแต่ว่าเกิดแล้วก็โตที่นิวยอร์กนะคะซึ่งเธอเนี่ยตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนสอนการออกแบบในเมืองแมนฮัตตันตอนที่เขาเนี่ยเรียนอยู่ปี 3 ค่ะก็ลาออกเลยเพื่อไปเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครผู้ป่วยโรคเอดส์ในปี 2000 ก่อนนะคะอันดับแรกที่เธอทำ2 ปีต่อมาค่ะเธอได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งค่ะ
อืม
ที่สมัครเป็นพนักงานดับเพลิงหญิงใน ซานฟรานซิสโกนะคะเธอก็เลยงั้นตัดสินใจรับสมัครเป็นไปสมัครไปเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและการที่นิวยอร์กเธอก็ไปสมัครนะคะเขียนทั้งข้อเขียนแล้วก็ข้อปฏิบัติคือต้องสอบด้วยสุดท้ายก็ได้เป็นนะคะนักดับเพลิงจริงๆในแมนฮัตตันนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยก็กลายเป็นนักผจญเพลิงหญิงนะคะเอเชียคนแรกเลยและที่สำคัญเป็นคนเดียวของสหรัฐด้วยค่ะ
โอ้
โอ้โห
คุณสิรินยานะคะได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยนะคะเคยแบบว่าให้แท็กซี่เนี่ยบอกว่าพาไปสถานีดับเพลิงหน่อยอยากจะดูว่าแบบของคนไทยเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อยากจะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะรวมไปถึงแลกตาสัญลักษณ์ระหว่างหน่วยงานกันด้วย ซึ่งก็คนขับรถก็งงแล้วก็พอไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของคนไทยก็งงเหมือนกันนะคะว่าวิที่อเมริกาเนี่ยเขามีนักผจญเพลิงหรือว่านักดับเพลิงหญิงด้วยหรอ
อืม
สุดท้ายค่ะเนี่ยแหละสิ่งที่เธอเหตุผลทั้งหมดที่เธอทำแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจเธอบอกว่าเธอชอบในการช่วยเหลือคนอื่น
โอ้โห
เพราะว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเนาะอย่างแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยคือ นักดับเพลิงคือทำทุกอย่าง
ค่ะ
แมวติดต้นไม้
อ๋อใช่
หรือแบบไฟไหม้หรือโจรขึ้นคือเขาช่วยทุกอย่างจริงๆนะดับเพลิงคนติดอยู่ในท่อหรืออะไรยังไงคือแบบมันค่อนข้างเป็นอาชีพที่แบบ
ใช่
เด็กอยากเป็นเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
เขาจะมีเสาด้วยได้รูดเสาด้วยอาชีพนี้
ใช่
เหรอ
เพราะว่าจะต้องปุ๊บลงมาจากข้างบนไง
โดยเร็วเออ
อ๋อ
เด็กก็เลยชอบด้วยเพราะโอ้มันสนุก
แหมที่อยากเป็นนักแบบเพราะอยาก
นะ
อยาก
รูดเสา
อยากรู้
รูดเสา
ใช่ไหม
สาวใช่
ฉันว่าแล้ว
ที่พูดมาทั้งหมดอ๋อ
ไม่ใช่ อยากจะขึ้นบันไดที่แบบว่ามันยืดขึ้นไปนอกรถได้อะ
อ๋อไม่ได้อยากจะช่วยคนอยากขึ้นบันได
น่าสิทำไมเหตุผลเราเป็นแบบนี้ล่ะ
เออแต่
เออ
จริงๆบูมน่าไปเป็นนักดับเพลิงนะไม่น่ามาเป็นพิธีกรเลยนะ
เท่เท่
อ้าวเหรอเออดีบูมไม่เป็นแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
โอเคโอเคมาอีกหนึ่งสาวสวยสาวเก่งกันบ้างดีกว่านะคะสาวเก่งคนนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประจำปี
อ่า
2558 ด้วยค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะผู้สื่อข่าวได้รับรายงานค่ะว่ามีนางสาวสิริรักษ์บัณฑิตศิลศักดิ์นะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านดอนโม่หมู่ 8 ตำบลสระแก้วนะคะอำเภอลาดยางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผู้ใหญ่นุ้ยที่ทั้งสวยและก็เก่งด้วยนะคะซึ่งได้เข้ามาทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านรวม
อืม
4 ปีแล้วค่ะและตลอดเวลาที่ทำหน้าที่ได้นำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อให้คนในชุมชนค่ะรวม 242 ครัวเรือนได้ยึดเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมนะคะซึ่งมีทั้งการเลี้ยงไก่ไข่ค่ะปลูกผักสวนครัวปลูกฝรั่งหรือว่าเป็นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะตอนนี้กำลังฮิตเลยค่ะ
อืม
เพาะเห็ดก็มีและก็มีโรงสีชุมชนนะคะโดยลูกบ้านแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะประกอบอาชีพตามที่ตนเองนั้นถนัดนะคะเพื่อผลิตผลส่งออกขายไปยังหมู่บ้านต่างๆทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะมีรายได้เฉลี่ย 6,000 บาทต่อครัวเรือนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
คือทำงานแค่ในชุมชนเนี่ยก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะคะทำให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งยั่งยืนจนทำให้ผู้ใหญ่นุ้ยเนี่ยหรือว่านางสาวสิริรักษ์บัณฑิตศิลศักดิ์นะคะได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2558 ค่ะ
อื
เออ
โอ้เก่ง
ม
สวยอ่ะ
นะสวยด้วย
ผิวดีน่ะ
โอ้
อ่า
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลัง in trend หรือเปล่าเนี่ยสาว
มากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
สวยๆเป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นเลยนี่อยู่ที่ไหนนะคะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ระวังเดี๋ยวลูกบ้านจะเพียบเลยนะคะคนย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่นี่
ย้ายไปอยู่
หนุ่มๆทั้งนั้น
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านผ่านไปเนี่ยนะคะมาดูกำนันของบูบ้างดีกว่าค่ะ
เลิศอ่ะ
ค่ะ
กำนันเนี่ยนะคะอยู่ที่ลพบุรีค่ะ
เป็นไงหล่อเหรอ
เป็นกำนันหญิง
อ๋ออีกแล้ว
หลวยเหมือนกันพูดเลย
รวยด้วยรวยด้วย
นี่กำนันหญิงคนนี้เนี่ยนะคะนั่นก็คือคุณวิชุดาพ่วงโพค่ะเป็นกำนันตำบลห้วยหินนะคะ
โอ้โห
โอ้
สวยนะ
มาก
รับตำแหน่งเนี่ยตั้งแต่ปี 51 นะคะ 51 เนี่ยยาวมาหลายปีแล้วนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้บอกว่าชาวบ้านเนี่ยจะเรียกกันติดปากว่ากำนันวิกำนันวิเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำนันที่ตำบลนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นกำนันที่สวยและอายุน้อยที่สุดของอำเภอชัยบาดาลด้วยค่ะ
อายุน้อย
แล้วก็มักจะได้รับเลือกนะคะให้เป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์ในการบริการประชาชนค่ะที่มาติดต่อราชการที่อำเภอชัยบาดาลแทบทุกวันเลยนะคะเพราะนอกจากเธอจะมีหน้าตาดีแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อมนะคะอ่อนน้อมนะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการที่อำเภอเนี่ยเวลารอคิวนานๆมันก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดานะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากำนันวิเนี่ยนะคะก็จะเข้าไปคุยเข้าไปแบบว่า entertain อะไรแบบนี้
เออ
ชาวบ้านก็จะใจเย็นลงนะคะ ทางอำเภอก็เลยมอบหมายดูแลให้ทำงานแบบว่าการแนะนำแบบว่าชาวบ้านอะไรแบบนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะกำนันวิเนี่ยยังเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานในทุกๆอย่างด้วยโดยเฉพาะการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในชุมชนของตำบลค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่การดูแลของกำนันวินั่นเองนะคะก็จะพาเยาวชนต่างๆเนี่ยออกไปแข่งขันกีฬาค่ะเพื่อให้เยาวชนเนี่ยอยู่ห่างไกลจากยาเสพติดจนโอ้โหต้องพูดเลยนะคะว่ากำนันวิเนี่ยแหละเลยเป็นที่รักแล้วก็เป็นขวัญใจของชาวบ้านในชุมชนนี้แล้วก็รู้จักกันไปทั้ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทั่วอำเภอเลย
โอ้
ชอบตรงที่แต่งชุดไทย
ใช่แล้วเราคือเชื่อว่าวันนี้คงจะเป็นวันที่เขากำหนดให้แต่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผู้ชายก็แต่งเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ โอ้
แล้วกลายเป็นยิ่งสวยไงพอแต่งชุดไทยแล้วแบบ
แต่สวยเลยเนาะ
สุดยอด
โอ้ใช่ดูแบบเปล่งปลั่งเนาะ
เป็นผู้หญิงเก่ง
เป็นปังเป็นปัง
ตอนนี้เนี่ยต้องจะเริ่มสอดสายกันไปตามต่างจังหวัดแล้วนะคือหลายๆจังหวัดมีอาชีพหลายๆอาชีพที่ผู้หญิงทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วทำได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ากับเรื่องของวันสตรีสากลนะคะเพราะว่าต้องการจะยกย่องสตรีค่ะว่าเราเองมีคุณค่าและเราก็ทำได้ทุกๆอย่างหลายๆอย่างเหมือนกันปี
ค่ะ
ค่ะ
นี้ค่ะ8 มีนาคมนะคะเป็นวันสตรีสากลแต่ว่าเขาจะจัดงานวันที่6 มีนาคมนะคะก็จะมีการมอบรางวัลให้กับสตรีผู้ที่มีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาสังคมเนี่ยนะคะปีนี้ค่ะมีถึง 33 รางวัลทีเดียวนะคะจัดที่ Impact เมืองทองธานีค่ะภายใต้หัวข้อ2ทศวรรษปฏิญญาปักกิ่งเสริมพลังสตรีสร้างพลังสังคมโอ้ครั้งนี้พิเศษด้วยเพราะว่าจะเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานนะคะแล้วก็ปาฐกถาพิเศษอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นก็จะมีการแสดงถึงความก้าวหน้าในการดำเนินงานด้านสตรีของประเทศไทยในรูปแบบของการจัดนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสตรีเองแล้วก็องค์กรเพื่อสตรีรวมไปถึงการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิสตรีด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่าผู้ที่ได้รับรางวัลสตรีดีเด่นนะคะมีใครบ้างรายชื่อที่ผ่านการคัดเลือกยกตัวอย่างนะคะคุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์ค่ะนี้เราน่าจะได้ยินชื่อกันนะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นอดีตเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนค่ะกับรางวัลสตรีดีเด่นในเวทีเครือข่ายระดับสากลนาวาตรีหญิงกันที่มาชระพินโยสังกัดฐานทัพเรือสัตหีบกับรางวัลสตรีดีเด่นด้านการส่งเสริมสันติภาพอาสาสมัครทหารพรานหญิงฟาเดียดอมะสังกัดกรมทหารพรานที่ 43 นะคะกับรางวัลสตรีดีเด่นด้านการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศคุณสุธาสินีน้อยอินหรือว่าครูติ๋วค่ะครูติ๋วเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิสุธาสินีน้อยอินเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะหรือว่าบ้านโฮมพักนั่นเองได้รางวัลสตรีดีเด่นด้านการปกป้องสิทธินะคะส่วนละครก็ได้เหมือนกันนะคะ มาลีเริงระบำช่อง 3 เรานี่แหละ
อ่า
รางวัลดีเด่นด้านการส่งเสริมความเสมอภาคชายหญิงประเภทละครโทรทัศน์โดยทั้งหมดนี้จะเข้าร่วมกันรับโล่รางวัลในวันที่ 6 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ไปฟังเสียงท่านผอ.สมชายกันค่ะ
งานวันสตรีสากลทุกปีนะครับเราก็จัดกันทุกปีปีนี้จะจัดในวันที่ 6 มีนาคมนะครับปีนี้เราบอกว่า มีเป้าหมายของงาน 2 ทศวรรษปฏิญญาปักกิ่งเสริมพลังสตรีสร้างพลังสังคมในงานทุกปีของเราก็จะมีงานที่เป็นอีเวนต์สำคัญก็เช่นมีงานนิทรรศการด้านวิชาการนะครับมีงานเรื่องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยมีคนมาอภิปรายมาพูดมาอภิปรายและที่สำคัญปีนี้เนี่ยเราจะเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานคณะกรรมการมีมตินะให้เชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานแล้วปีนี้เราก็มีการมอบรางวัลสตรีดีเด่นนะปีนี้เรามี15 สาขา 33 คนนะครับแล้วก็คัดเลือกกันมาเป็นเวลานานแหละแล้วคัดเลือกแล้วเราก็ประกาศล่วงหน้าขึ้นเว็บไซต์ไว้15 วัน ที่ประกาศไว้15 วันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะได้บอกว่าเอ๊ะใครจะคัดค้านให้มาคัดค้านภายใน15 วันแล้วก่อนมาให้กรรมการรับรองนี่กรรมการรับรองไปแล้วไม่มีคนคัดค้านแสดงว่าคนที่เราเลือกของจริงตัวจริงนอกจากนั้นเราก็มีงานนิทรรศการเอาผู้สำเร็จใน เรื่องเป็นผู้หญิง มาพบกับผู้คนแล้วก็มีนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆมีนิทรรศการอาชีพสตรีนิทรรศการเรื่องความรุนแรงต่อสตรีเรื่องการป้องกันอย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่าเรื่องความเสมอภาคหญิงชายต่างๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคืออาจจะมีนิทรรศการเรื่องเกี่ยวกับความก้าวหน้าของกฎหมายเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศซึ่งเราเพิ่งผ่านสภามา รอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็อยากจะเชิญชวนนะครับถ้าใครจะไปร่วมงานจะได้เห็นว่าความก้าวหน้าของไทยหลังจากมีปฏิญญาปักกิ่งความก้าวหน้าของเรามีอะไรบ้างก็อยากให้ไปดูความก้าวหน้าของประเทศไทยแล้วก็ไปชื่นชมกับคนที่ได้รางวัลเป็นสตรีดีเด่นทั้งองค์กรด้านสตรีทั้งสื่อมวลชนด้านสตรีอย่างที่ว่ามานะครับก็อยากให้ไปชื่นชมแสดงความยินดีกันเพราะว่าเป็นงานดีๆมีสาระก็อยากให้ไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณผอ.สมชายเจริญอำนวยสุขนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวด้วยนะคะซึ่งการจัดงานกระทรวงพม.นี่เขาก็ให้ความร่วมมือเต็มที่เลยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าค่ะเราไม่พูดถึงผู้หญิงอย่างเดียวละพูดถึงผู้ชายด้วยแต่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเพราะผู้หญิงกับผู้ชายบางทีเนี่ยไม่ต้องซื้อแยกก็ได้
อ่า
อืม
ซื้อตัวเดียวประหยัดใส่ได้คู่เลย
เอาเลย
โอ้ตายแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องเสื้อผ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวบูมวันนี้เนี่ยมีตลาดนัดดารา
เลิศ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคนช่อง3เนี่ยแถวอาคารมารีนนท์เขาแต่งตัวเปรี้ยวกันขนาดไหน
อ๋อดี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 
หรอ เลิศเลิศ
จะแบบเป็น
กลิ่นใช่ไหมที่ว่าน่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบเปียโนเป็นคนอ่อนหวาน มีโลกส่วนตัวสูง และไม่มีความอดทน